โรงเรียนวัดน้ำผุด ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำผุด อำเภอเมือง จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาตรังเขต1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 1 หมู่บ้าน คือบ้านน้ำผุด มีเนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน โรงเรียนวัดน้ำผุด เป็นโรงเรียนก่อตั้งก่อนที่กระทรวงธรรมาธิการจัดการศึกษา เมื่อประกาศใช้การศึกษาภาคบังคับทั่วประเทศ ท่านพระครูปาน จันทวรรณโน จึงโอนภารกิจให้กระทรวงธรรมาธิการเข้ามาดำเนินการ ต่อมาในปีพ.ศ. 2510 โรงเรียนเปิดสอนชั้นประถมศึกษา ทำให้สถานที่เรียนภายในวัดคับแคบ จึงย้ายมาก่อตั้งโรงเรียนใหม่ในที่ปัจจุบันเมื่อปีพ.ศ. 2511 โดยมีนักเรียนทั้งสิ้น 116 คน วิสัยทัศน์ ภายในปี 2559 มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ และการนำคุณธรรม นำความรู้ สู่การปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญการจัดการศึกษา รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสิ่งแวดล้อม ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา งามการไหว้ ใจอาสา วิชาการเด่น เน้นสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยมีนายศักดา ภัยสมบูรณ์ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดน้ำผุด พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรในโรงเรียนอีกจำนวน 10 ท่าน ปัจจัย องค์ประกอบ ตัวชี้วัด ปัจจัยที่ 1 ด้านการมีส่วนร่วม องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการ ตัวชี้วัดที่ 1 แผนงานโครงการประกอบด้วย 1. โครงการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้การสนับสนุนเงินอาหารกลางวันและอาหารเสริม และทุนการศึกษาตามวาระโอกาส 2. โครงการสัมพันธ์ชุมชน 3. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียน 4. โครงการงบประมาณโปร่งใส โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชากรวัยเรียนในพื้นที่บริการโรงเรียนวัดน้ำผุดทุกคน ได้รับโอกาสในการรับบริการอาหารเสริม และอาหารกลางวันทุกคน และที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจ ได้รับทุนการศึกษาทุกคน เพื่อให้ชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ให้น่าอยู่ น่าเรียน และทันสมัย และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา การสร้างคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2 มีเครือข่ายการมีส่วนร่วม โดยมี 1. เครือข่ายผู้ปกครอง 2. เครือข่ายชุมชน ศิษย์เก่าโรงเรียน 3. คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดน้ำผุด 4. องค์กร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาทุกภาคส่วน ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินงานโดยชุมชนมีส่วนร่วมอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงาน คือ การมีส่วนร่วมโดยการเป็นวิทยากร โดยมีพระอาจารย์ชรินทร์ ชรินทโท พระวัดน้ำผุด เป็นวิทยากรสอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา และพระพุทธศาสนา โดยจัดอบรมในวันศุกร์สุดสัปดาห์ เจ้าหน้าที่อนามัยตำบลน้ำผุด วิทยากรเกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เกี่ยวกับโรคระบาด และการดูแลรักษาสุขภาพ เจ้าหน้าที่ร้านตรังมอเตอร์ไซค์เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับจราจร การมีส่วนร่วมโดยการระดมความคิดเห็น ซึ่งผู้ปกครองมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น ผ่านการตอบแบบสอบถามในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ การมีส่วนร่วมโดยการระดมทรัพยากร จัดทำศาลพระภูมิเจ้าที่ จัดทำป้ายโรงเรียน และเครือข่ายศิษย์เก่าของโรงเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง คณะครู ระดมทรัพยากรในการจัดทำอาคารอเนกประสงค์ เพื่อใช้ในการประชุม และการมีส่วนร่วมในการประเมินผล โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินผลการดำเนินงานบริการของโรงเรียนทั้ง 4 ฝ่าย ของสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุง พัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้สัมฤทธิ์ผลอย่างสูงสุด ซึ่งทางฝ่ายวิชาการจะดำเนินการสอบถาม เพื่อจบภาคเรียนที่ 2 ของทุกปีการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 การระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน ซึ่งปรากฏผลดังนี้ 1. การจัดทำป้ายโรงเรียน 2. การจัดทำศาลพระภูมิเจ้าที่โรงเรียน 3. การจัดทำศาลาอเนกประสงค์ 4. การรับอาหารเสริมและอาหารกลางวัน 5. ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ 6. ห้อง DLIT พร้อมสื่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 5 การติดตามประเมินและรายงานผลเพื่อนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนา องค์ประกอบที่ 2 นวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 6 มีนวัตกรรมเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วม คือ นวัตกรรม การบริหารแบบมีส่วนร่วม บ้าน วัด โรงเรียน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะนิสัยอันพึงประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัย สมรรถภาพ ศักยภาพ ตามเกณฑ์ และเพื่อให้ผู้ปกครอง ชุมชนศรัทธาส่งลูกหลานเข้าเรียน โดยใช้กระบวนการดำเนินงานตามรูปแบบศักดาโมเดล S. Support ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา และการบริหารจัดการทุกด้าน ภายใต้ความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ให้โอกาสบุคลากรในการทำงานเสนอ A. Accessibility เน้น เข้าใจ เข้าถึง จึงพัฒนา มีการทำ MOU กับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย K. Knowledge Management เน้นการจัดการความรู้ ข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ ส่งเสริมด้านวิชาการ พัฒนาคุณภาพนักเรียน D. Develop Cycle เน้นการบริหารโดยใช้วงจรพัฒนา A. อาเซียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อเข้าสู่อาเซียนอย่างเต็มภาคภูมิ องค์ประกอบที่ 3 ผลสำเร็จ ตัวชี้วัดที่ 7 มีผลสำเร็จเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นว่าเกิดจากการมีส่วนร่วม คือ 1. นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถภาพ สุขภาพ ทางกาย เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย 2. นักเรียนได้รับทุนการศึกษานักเรียนยากจนครบทุกคนที่มีปัญหา 3. โรงเรียนมีป้ายชื่อโรงเรียนที่สวยงามและเป็นมาตรฐาน 4. โรงเรียนมีศาลพระภูมิเจ้าที่ไว้สักการะบูชายึดเหนี่ยวจิตใจ 5. นักเรียนมีภูมิทัศน์ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นอาคารอเนกประสงค์ ห้องสมุด 3D ห้อง DLIT พร้อมสื่อการเรียนรู้ และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ได้รับงบประมาณจากกระทรวง ICT 6. จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นจากเดิมทุกปี 7. นักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันระดับเขตพื้นที่ระดับภาค 8. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT และ ONET เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก 9. นักเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอบเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้ 100% 10. ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองชุมชน ทั้งในพื้นที่บริการและใกล้เคียง เริ่มทยอยย้ายนักเรียนกลับจากในตัวเมือง มาเข้าเรียนทำให้นักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี 11. ได้รับการสนับสนุนทุกด้านจากผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างมาก และ 12. นักเรียนจบการศึกษาและมีการเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ปัจจัยที่ 2 ด้านการสร้างโอกาสทางการศึกษา องค์ประกอบด้านที่ 1 การบริหารจัดการ ตัวชี้วัดที่ 1 มีแผนงานโครงการที่ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา คือ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมรูปแบบวิถีพุทธ และค่านิยมหลัก 12 ประการ โดยใช้หลักบริหารจัดการร่วมงานประสาน 3 ทีม มีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้การดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน เป็นไปอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา และค่านิยมหลัก 12 ประการ สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 3. เพื่อเปิดโอกาสและดำเนินการให้ความช่วยเหลือนักเรียน ให้เข้าถึงการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ตัวชี้วัดที่ 2 มีการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่มุ่งในการสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียน โดยขั้นที่ 1 การเตรียมการวางแผนดำเนินงาน Plan เท่ากับ P ขั้นที่ 2 การปฏิบัติตามแผน Do เท่ากับ D มีการสร้างความตระหนักและความเข้าใจกับบุคลากรในโรงเรียน และดำเนินการตามแผนการดำเนินงานที่จัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมนักเรียน กิจกรรมวันศุกร์สุดสัปดาห์ สวดมนต์ สรพัญญะ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาและประเพณี กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมประจำวัน กิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเวรเขตสี กลุ่มบ้านสัมพันธ์ กิจกรรมกีฬาพื้นบ้าน กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมพระสอนพระพุทธศาสนาในโรงเรียน และกิจกรรมวันสำคัญของชาติ ตัวชี้วัดที่ 3 มีการติดตาม ประเมิน และรายงานผลในการสร้างโอกาสทางการศึกษา เพื่อนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนา องค์ประกอบด้านที่ 2 นวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 4 มีนวัตกรรมเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นถึงการสร้างโอกาสทางการศึกษา กายพร้อม ใจพร้อม สู่การเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม มีการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข บนพื้นฐานค่านิยมหลัก 12 ประการ ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปัจจัยที่ 3 ด้านคุณภาพทางการศึกษา องค์ประกอบด้านที่ 1 การบริหารจัดการ ตัวชี้วัดที่ 1 มีแผนงาน โครงการที่ส่งเสริมคุณภาพทางการศึกษา เรื่อง โครงการพัฒนาวิชาการ และจุดเน้นสู่ความเป็นเลิศระดับประถมศึกษา ภายใต้การมีส่วนร่วม ตามหลักการ 5 ร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมกันตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมรับผลประโยชน์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การประเมินคุณภาพทางการศึกษา ระดับขั้นพื้นฐาน ระดับชาติ หรือ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และผลการประเมินคุณภาพการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หรือ NT ในปีการศึกษา 2558 สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2 มีการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่มุ่งในการสร้างคุณภาพทางการศึกษาแก่นักเรียน ตัวชี้วัดที่ 3 มีการติดตาม ประเมินและรายงานผลในการสร้างคุณภาพทางการศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนา โดยจัดทำรายงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และนิเทศติดตาม ประเมินผล รายงานผลการดำเนินโครงการ องค์ประกอบด้านที่ 2 นวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 4 มีนวัตกรรมเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นถึงการสร้างคุณภาพทางการศึกษา คือนวัตกรรม วัดน้ำผุดดี สีคนเก่ง ด้วย Mermaid Model เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ โดยมีกระบวนการขั้นที่ 1 ศึกษา วิเคราะห์ข้อมูล และหาแนวทาง M เท่ากับ Massing ขั้นที่ 2 ดำเนินการพัฒนา E เท่ากับ Executing ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ความสามารถด้านการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ขั้นที่ 3 สะท้อนความคิด R เท่ากับ Reflection ขั้นที่ 4 ปฏิบัติการแก้ไข M เท่ากับ Marking ขั้นที่ 5 ประเมินผลการดำเนินงาน A เท่ากับ Assessment ขั้นที่ 6 สรุปผล I เท่ากับ Inference และขั้นที่ 7 พัฒนาต่อยอดความยั่งยืน D เท่ากับ Development องค์ประกอบด้านที่ 3 ผลสำเร็จ ตัวชี้วัดที่ 5 มีผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์ในเรื่องคุณภาพทางการศึกษาที่ชัดเจน 1. คะแนนเฉลี่ยร้อยละของการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ความสามารถรวม 3 ด้าน ติดอันดับท็อป 10 ของสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาตรังเขต 1 ลำดับที่ 6 ความสามารถด้านภาษา ติดลำดับท็อป 10 ของสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาตรังเขต 1 ลำดับที่ 9 ความสามารถด้านการคำนวณ ติดลำดับท็อป 10 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 ลำดับที่ 2 2. คะแนนร้อยละของการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยของโรงเรียนเปรียบเทียบกับระดับประเทศ ปีการศึกษา 2558 ทุกผลการดำเนินงานตามปัจจัย องค์ประกอบและตัวชี้วัด ปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ สร้างความภาคภูมิใจ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้นในพื้นที่น้ำผุดจนถึงทุกวันนี้